ใต้สะพานจะมีงานประกวดกระทง จะมีเด็กนักเรียนเล็กๆโรงเรียนต่างๆมากันเต็มเลย เนี่ยแหละเยอะมาก ตอนนี้เพิ่งเริ่มเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วกลับมาดูอีกทีดีกว่า การจัดงานจะ
ให้น้องใช้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ของน้องนะครับ
อยู่หน้าเวที
เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบทีมอื่นนะครับ
ข้างหลังผมมันจะเป็นท่าน้ำกลางคืนคนจะลอยกระทงเยอะ อันนี้ก็ นักเรียนก็จะมากัน เยอะมาก
สามารถถ่ายรูปเก็บบันทึกความทรงจำได้นะครับว่าครั้งหนึ่งลูกหลานของท่านลูกศิษย์ของท่านได้มาประกวด
ก็ โรงเรียนก็มี
กระทงประกวดทำกระทงนะครับ แต่ว่า
ชื่อโรงเรียนปะไว้บางโรงเรียนก็ไม่เห็นหรือมันอาจจะมุมที่ผมไม่เห็นก็ไม่รู้นะ
อย่าส่งซิกอย่าส่งอกให้น้องๆนะครับ ยังคิ้วอยู่ตาได้นิดหน่อยโอเค ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างยังไม่เกิน
ตอนนี้ ผ่านไปจะ
50% ตอนนี้น้องๆต้องเร่งมือแล้วนะครับ
2 ชั่วโมงแล้ว นี่ก็ขึ้นรูปแล้ว การจัดงานจะอยู่ตรงท่าน้ำอย่างนี้เลย อ้าวอันนี้ก็ขึ้นรูปแล้วโรงเรียนนี้ นั่น เดี๋ยว อันนี้กรรมการกำลัง ให้คะแนนแต่ละกระทงอยู่ อันนี้เสร็จเป็นทีมสุดท้ายเลยก่อน แต่ยังไม่หมดเวลา เหลืออีกนิดนึง แต่ก็สวย ออกมาส่วนมากก็ งานดีๆทั้งนั้น
คาดว่าสุดท้ายน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีถ้วนเลย เสร็จไหมลูกเรียบร้อยนะครับ
อันนี้
ทดสอบการ
ใช้เวลาเต็มที่โรงเรียนสุดท้ายเลย <laughs> เอาพอดีเวลาเรียบร้อยเรียบร้อยงานสวยงานสวย งานดี กินกันแทบไม่ลงเลยแต่ละโรงเรียน งานดี อันนี้ของ
โอเค
ประเสริฐอิสลาม
ค่ะ
กระทงแรกมาเทสการลอยด้วย อันนี้ของโรงเรียน
ลอยประเสริฐ
วัดผาสุกมณีจักร
พี่ปาล์มพี่ปาล์ม
ลอยได้เรียบร้อย
พี่ปาล์ม
ไม่มีปัญหา
มาอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นผาสุกมณีจักรกลุ่ม2ลอยครับลอดไปผาสุกมณีจักรกลุ่ม2
ปิม สวยสวย
ได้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 
อ่ะพี่แฟงให้น้องเลย มาเลยค่ะวัฒนพฤกษา
อันนี้เป็นวัฒนศึกษากลุ่มที่หนึ่ง สวยเลยลอยได้ดีเลยครับลอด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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้วระวังลอยออกไป อ้าว
สวยเลยอ่ะ
สวยเลยไม่จม งามมาก ด้านศึกษากลุ่มที่2วัฒนพฤกษากลุ่มที่2ลอยได้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดี อันนี้เป็นวัฒนพฤกษากลุ่มที่2
เอาขยับลงน้ำเขาจะถ่ายรูปกัน โอเคนะคะ
วัฒนพฤกษา ต่อไปเป็นโรงเรียนวัดกู้ ลอยเลยโรงเรียนวัดกู้ลอยแล้ว ผ่านเรียบร้อยไม่มีปัญหา ต่อไปเป็นผาสุกมณีจักรกลุ่มที่1ผาสุกมณีจักรกลุ่มที่1ลอยได้เรียบร้อยครับ
โอเค ป้าขยับเข้ามา ต่อมา
เป็นพัส อะไรอ่ะ อันนี้ของโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ สวยงามอ๋อ ตอนอยู่ที่แถวอยู่เป็นอันที่สอง ตรงนี้ของวัดกลางเกร็ดกลุ่มที่หนึ่ง ของวัดกลางเกร็ดกลุ่มที่สอง แต่ละโอ้โห <laughs> โอ้ย เหนื่อยหน่อยละอันนี้ ปริมปริมแต่ก็ยังถือว่าลอยนะ นี่เป็นของวัดกลางเกร็ดกลุ่มสอง กลางเกร็ดนี้ออกจะปริมปริมทั้งคู่ นี่ของโรงเรียนวัดบางพูดใน ปริมปริมเช่นกันก็คือสามอันหลังนี่ปริมปริม ก็ยังถือว่าลอยได้ จมไปส่วนหนึ่ง ผาสุกมณีจักรสอง อันนี้ของวัดกลางเกร็ด ถัดไป วัดบ่อ ผาสุกมณีจักรอีกอันหนึ่ง วัดบางพูดใน นี่ของประเสริฐอิสลาม วัฒนพฤกษา แล้วก็วัดกู้ วัฒนพฤกษาสอง ผาสุกมณีจักรกลุ่มที่หนึ่ง นี่โรงเรียนวัดกลางเกร็ด แล้วก็ผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่116ที่เรามองมุมย้อน จาก ด้านหน้าจากด้านหลังทางนี้แสงจะดีกว่า ชื่อโรงเรียนไปดูในคลิปเมื่อกี้ นี่เอาครกมาตั้งกระทงด้วย
แล้วน้องก็ชอบเอายี่ห้อนั้น
แล้วก็สองอันสุดท้าย อันนี้น่าจะได้เข้ารอบนะเนี่ย
เข้าเลย
ตอนนี้เรากำลังรอให้กรรมการรวมคะแนนอยู่ จะเป็นคะแนนความสวยงามแล้วก็ มีเทสว่าที่สวยอ่ะมันลอยได้จริงหรือเปล่า ก็ดีนะเพราะว่าไม่งั้นถ้าสวยแต่เกิดลอยไม่ได้ก็ถือว่า ใช้ไม่ได้
อะไรแบบนี้จะรู้จักเลยนะคะ แล้วก็นอกจากตรงนี้แล้วนะคะ กิจกรรมตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมลอยกระทงกันอีกนะคะ และเรายังมีอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงบริเวณ องค์พญา เพราะฉะนั้นปากเกร็ดนะคะจัดให้หลายที่เลยนะคะ ก็ขอเชิญชวนเลยนะคะ แต่แนะนำนะ อยากให้ไปทุกที่ เพราะว่า สวยงามทุกที่ก็จะมีการ ประกาศรางวัล ของไทยเรานะ ก็ขอให้น้องๆนะ เก็บไว้เลยนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวันนี้ว่าเราได้อะไรไปแปลกใหม่บ้างเนาะและนำไปปรับใช้นะคะ เดี๋ยวเผื่อปีหน้า ได้มาทำกันอีก
อันนี้จะเป็น ท่าน รองนายกกับเกาหลีมาดูงาน ก็เลยได้มาดูวัฒนธรรมอันนี้ด้วยเลย อันนี้
ใครนะ ใครจะได้นะ
ใครจะได้มีลุ้นอยู่ ใครได้เฮเลยนะ
ใครนะ รองชนะเลิศอันดับ2ใครเอ่ย โอ้ยเด็กๆตื่นเต้นกันหมดแล้ว พี่ก็ลุ้นไป
อันนี้คือรองอันดับ2เลยที่3นี่แหละ
เด็กๆใจเย็นๆนะลูก
กำลังลุ้นว่าจะป้ายไหน เอาละ กันปักผิดเดี๋ยวมีดราม่า <laughs> ดูบรรยากาศ กองเชียร์
ท่านคณะกรรมการตัดสินใจไม่ถูกเลยค่ะ ใจเย็นๆนะเด็กๆ เก่งทุกคนเลยเห็นไหมท่านคณะกรรมการเลือกไม่ถูกเลยเนี่ย
อันนี้มีการตรวจสอบคะแนนเพิ่มเติม เรียกคณะกรรมการมาหมดเลย อันนี้กองเชียร์ อ้าว
ก่อนนะคะ
รองชนะเลิศอันดับ2อ่อน
ได้แก่ รออาจารย์ปักค่ะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากให้อาจารย์เดินไปปัก ค่ะเรียนเชิญอาจารย์เลยนะคะ
อันนี้คือ
ผาสุกมณีจากมิตรภาพที่
รองอันดับ 2
116นครปากเกร็ด2กลุ่มที่1นะคะอยู่ไหนเอ่ยเจ้าของผลงาน โอเค เก่งมากๆเดี๋ยวนะ
รองชนะเลิศอันดับ 1อัน่นี้
ได้แก โรงเรียน จึ๊ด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 
ไปกัน
ใครหนอ โรงเรียนไหนหนอ วัดบ่อนันทวิทยานครปากเกร็ด1ค่ะโอ้โห วิตอนนี้คณะกรรมการตื่นเต้นกว่าน้องๆแล้วในการ ประกวดนะคะกระทง ดอกไม้สดในปีนี้นะคะ ได้แก่โรงเรียน ชลประทานสงเคราะห์ค่ะ
เจอตาม
โอ้โห
ครูนี่ครูอ้าว
ใจยากมากใช่ไหมลูก
ไหนไหนมา
หนูเห็นกันแล้วเนาะว่า
ฮัลโหล
แม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลแต่ผลงานของเราดีแล้ว
<laughs> ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งคนนี้
แต่อย่าเสียใจไปเพราะว่าทางเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะยังมีรางวัลในด้านอื่นๆให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมารอฟังกันนะคะ
ช้าแต่แจ๋ว อ้าว หนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีรางวัล
โรงเรียนนี้เสร็จทีหลังเขาแต่ว่า
ด้านอื่นๆอีกนะลูก
ได้รางวัลที่หนึ่ง งานเรียบร้อยสวยงาม
เยี่ยมยอดทุกคนเก่งทุกคนเลยนะคะงั้นขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยลูกโอเค
<laughs>
เก่ง
อันนี้คือเด็กโรงเรียนที่ได้จะนั่งอยู่ที่หลังเลย นี่นั่งอยู่แถวหลัง อันนี้คุณครู
ร้องไห้ค่ะ ซ้อม 5 วันค่ะ
ซ้อม 5 วัน
ใช่ค่ะ
เกือบเสร็จไม่ทันเขาซะแล้วด้วย
ค่ะ เกือบไม่ทัน ตอนซ้อมก็ไม่ทันค่ะ
มาประกวดกระทงในวันนี้นะคะ ก็มีความตั้งใจกันมากเลยนะคะ น้องมีทั้งความตั้งใจความพยายามนะคะ ในการคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราได้เห็นกันนะคะ ก็คือ
ครับ
ความสามัคคี